บ้านสวนกันต์ฤทัยสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพาเพื่อนๆขยายพันธุ์กระบองเพชรโดยวิธีการแยกหน่อนะคะ ซึ่งวิธีการนี้จะทำให้เพื่อนๆได้น้องหนามที่เหมือนแม่พันธุ์กันเลยค่ะ ใช้ฟอร์เซปที่เราเตรียมค่ะ บิดน้องหนามออกมาเลยค่ะ เบาๆมือนะคะ ระวังน้องหนามช้ำค่ะ เมื่อเราได้หน่อแล้วจะทิ้งไว้ 1-2 วันนะคะ เพื่อให้รากแห้งหรือว่าแผลแห้งค่ะ เมื่อได้หน่อที่เตรียมแล้วก็มาเริ่มทำการปลูกได้เลยค่ะ ใช้ขุยมะพร้าวนะคะ ใส่ลงไปเศษ1/3ของกระถางค่ะ ใช้นิ้วดันลงไปนะคะ จากนั้นก็เติมดินค่ะ ดินที่ใช้เป็นดินผสมพร้อมปลูกสำหรับกระบองเพชรค่ะ ตามด้วยปุ๋ยออสโมโคสนะคะ เมื่อได้แล้วก็ใช้หน่อที่เราเด็ดไว้ค่ะ ไม้หนามที่เราเตรียมไว้นะคะ วางลงไปตรงกึ่งกลางภาชนะค่ะ จัดให้ตรงกลางนะคะ จากนั้นใช้ช้อนตักดินแล้วก็โรยดินให้รอบๆค่ะ อย่าลืมเว้นพื้นที่สำหรับโรยหินด้วยนะคะ เมื่อจัดวางได้สวยงามแล้วใส่ดินแล้วก็โรยหินกันเลยค่ะ การโรยหินนะคะจะช่วยไม่ให้เวลาเรารดน้ำค่ะ น้ำจะได้ไม่นำพาดินขึ้นมาติดบนกระบองเพชรของเราทำให้เกิดเชื้อรานะคะ หรืออาจจะทำให้น้องหนามของเราเน่าได้ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะไม่ยากเลยค่ะ แค่นี้เพื่อนๆก็สามารถขยายพันธุ์น้องหนามของตนเองได้แล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ